สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อโซเชียลมีเดียที่สนับสนุนกองทัพยูเครนได้เผยแพร่ภาพของการโจมตีที่มั่นทหารรัสเซียในพื้นที่ป่าด้วยการใช้โดรนโปรยวัตถุที่มีลักษณะเหมือนเปลวเพลิงลงสู่พื้นเบื้องล่าง วัตถุที่โดรนของกองทัพยูเครนนำมาติดตั้งเป็นอาวุธคือ เทอร์ไมต์ เตอร์ไมต์ ซึ่งเป็นสารเคมีที่เป็นการผสมกันระหว่างผงอลูมิเนียมและแร่สนิมเหล็ก ไอออนออกไซด์ โดยเมื่อเกิดการสันดาปหรือเผาไหม้จะมีความร้อนสูงถึง สองพันสองร้อย องศาเซลเซียส จึงสามารถเผาผลาญวัสดุที่เป็นโลหะหรือต้นไม้ได้ในระยะเวลาไม่กี่วินาที และสามารถทำให้มนุษย์เสียชีวิตหรือพิการได้ทันที โดยกองพันยานเกราะยูเครนระบุว่าการใช้โดรนเหล่านี้ให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำและเป็นอีกวิธีการที่สร้างความเสียหายให้กับฝ่ายรัสเซียได้มากที่สุด อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ด้านการทหารให้ความเห็นว่าการใช้โดรนโปรยวัตถุความร้อนสูงเช่นนี้จะให้ผลลัพธ์ในเชิงจิตวิทยามากกว่าผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ขณะที่ศักยภาพในด้านนี้ของยูเครนยังมีจำกัด ทำให้วิธีการนี้ยังไม่สามารถใช้เป็นกลยุทธ์หลักในการสู้รบกับรัสเซียได้ ส่วนความคืบหน้าสถานการณ์สู้รบกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่ากองทัพได้ยึดเมืองโนโวโรดิฟา โนวโรดิเคิร์ก ศูนย์กลางคมนาคมทางบกของกองทัพยูเครนในพื้นที่ซึ่งมีประชากรราว หนึ่งหมื่นสี่พัน คนก่อนสงครามจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยเมืองแห่งอยู่ทางทิศใต้ของเมืองโปคอน ขณะที่กองทัพยูเครนเผยในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ว่าสถานการณ์ที่เมืองโปครอฟยังคงตึงเครียดและมีการต่อสู้ที่ดุเดือด ปัจจุบันกองทัพรัสเซียเข้าควบคุมพื้นที่ราวหนึ่งในห้าของยูเครนนับตั้งแต่ส่งทหารเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง และรุกคืบพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศ ในความพยายามยึดแคว้นดอนบาสทั้งหมดให้จงได้ซึ่งตอนนี้รัสเซียครองพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคว้นดังกล่าวแล้ว